เราพัฒนาสายพันธุ์ครับ จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันครับ มีทั้งที่เป็นกัญชา THC แล้วก็ที่เป็นกัญชง CBD ครับ สายพันธุ์ที่เรานำเข้ามาปลูก เราคัดเลือกทั้งสายพันธุ์ไทยทั้งสายพันธุ์จากต่างประเทศครับ เรามีการคัดฟีโนไทป์ที่แข็งแรงที่สุดให้ผลผลิตที่ดีที่สุด แล้วก็มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากที่สุดครับ กัญชาจะชอบดินที่โปร่งและน้ำหนักเบาครับ ที่นี่เราใช้ไฟปลูกเป็น LED ครับ เราใช้เวลาการทำใบประมาณ 4 สัปดาห์ครับผม ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปทำดอกอีก ห้องที่ทำดอกเราจะเปิดไฟ 12 ชั่วโมง ต้นหนึ่งเราเนี่ยเราได้ 100-200 กรัมแห้งครับผม โดยห้องตากแห้งนี่จะเป็นห้องที่มืดสนิทแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้ให้ไม่เกิน 23 องศาครับ เมื่อเราห้อยแขวนห้อยเสร็จเป็นเวลา 2 สัปดาห์ครับ เราจะย้ายเข้าไปในถังบ่ม โดยที่ถังบ่มเนี่ยจะมีการปั๊มอากาศเข้าไปวันละประมาณ 15 นาทีครับ โดยที่เราจะเก็บอยู่ในถังนี้ประมาณ 2-4 สัปดาห์ครับ ก่อนที่เราจะนำออกมา แล้วนำมาซีลนำออกมาตัดแต่งครับ ตัดแต่งเพื่อนำไปซีลสุญญากาศ และเราก็จะสามารถเก็บแบบนี้ไว้ได้ครับผม โดยที่ไม่มีเชื้อรา สวัสดีครับ วิสุทธินัดดาครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายผลผลิตของบริษัททาราเทล่าคอร์ปอเรชั่นครับผม มีหน้าที่ในการดูแลต้นไม้ครับ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวทั้งหมดครับ แล้วก็การดูแลผลผลิตครับผม ที่ปลูก indoor ของเราที่นี่ครับ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ จะมีปลูกกัญชากัญชงครับ มีการพัฒนาสายพันธุ์ผลิตเมล็ดครับผมเป็น seed bank โดยที่เราพัฒนาสายพันธุ์ครับ จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันครับที่เรากำลังปลูกอยู่มีทั้งที่เป็นกัญชา THC แล้วก็ที่เป็นกัญชง CBD ครับ โดยสายพันธุ์ที่เรานำเข้ามาปลูก เราคัดเลือกทั้งสายพันธุ์ไทยทั้งสายพันธุ์จากต่างประเทศครับ โดยที่เรามีการคัดเลือกสายพันธุ์คัดฟีโนไทป์ที่แข็งแรงที่สุดให้ผลผลิตที่ดีที่สุด แล้วก็มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากที่สุดครับ แต่สังเกตได้ว่าตอนนี้เรามีใบหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เพราะเรามีกันอยู่หลายสายพันธุ์ครับผม
มันแตกต่างกันยังไงครับหลักๆ
หลักๆเลยเรามีการพัฒนาสายพันธุ์ที่โฟกัสเรื่องของการปลูก indoor เพื่อนำสารไปสกัดทำยาครับ ก็จะโฟกัสในการหาต้นที่ให้ผลผลิตที่ดีให้ปริมาณสารที่เยอะครับ ในการปลูกสำหรับปลูกห้อง indoor เรามีสายพันธุ์ที่โฟกัสเรื่องของกลิ่นและรสชาติครับ เพื่อนำไปประกอบอาหารและเครื่องสำอางครับ เรามีสายพันธุ์ที่พัฒนามาสำหรับปลูก outdoor และก็โรงเรือนครับ ที่เราคัดเลือกต้นที่มีความทนทานต่อความผันผวนของสภาพแวดล้อม แล้วก็สามารถ take ปุ๋ยได้ดีครับ take อาหารได้ดี
แต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับการดูแลมันแตกต่างกันยังไงครับ
จะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างครับ แต่ละสายพันธุ์ลักษณะของใบจะมีแตกต่างกันความสูงของต้นแตกต่างกันลักษณะของทรงต้นแตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมแล้ววิธีการดูแลจะเหมือนกันครับผม
ต้องใช้ดินโดยเฉพาะของการปลูกกัญชาหรือเปล่าครับ
การปลูกกัญชาจะชอบดินที่โปร่งและน้ำหนักเบาครับ โดยต้นที่อายุน้อยต้นอ่อนเนี่ยจะไม่ชอบดินที่มีสารอาหารรุนแรงจนเกินไป ที่นี่เราก็จะใช้เป็นพีทมอสผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็เพอร์ไลท์เป็น base หลักครับ แล้วเราก็จะเพิ่มพวกกระดูกป่นกระดองปูป่นเลือดป่นมูลไส้เดือนมูลค้างคาวครับเป็นอาหารแบบออร์แกนิกเข้าไปเพื่อให้ย่อยสลายเข้าไปในดินช้าๆครับแล้วเราก็จะให้ปุ๋ย AB ทางน้ำครับผมเป็นอาหาร ก็จะเป็นการปลูกกึ่งๆระบบแอโรโปนิกผสมกับการปลูกดินครับผม
ต้องรดน้ำวันละกี่รอบครับ
ที่นี่จะรดน้ำวันเว้นวันครับผมโดยเราใช้ระบบอัตโนมัติที่จะดูแลเรื่องค่าน้ำค่าปุ๋ยให้เราครับแล้วก็จะปั๊มน้ำเข้ามาใส่ผ่านหัวหยด
แล้วเกี่ยวกับแสงอะครับ
ที่นี่เราใช้ไฟปลูกเป็น LED ครับไฟยี่ห้อ Fluence เป็นไฟของอเมริกาครับนำเข้ามาโดยยี่ห้อ Fluence เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ผลิตไฟให้กับ NASA ในการปลูกผักในสถานีอวกาศครับ
อันนี้ค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ
ค่าใช้จ่ายของการทำห้องปลูกแบบ indoor จะสูงที่สุดครับในบรรดาการปลูกกัญชากัญชงเมื่อเทียบกับโรงเรือนและ outdoor ครับแต่ก็จะให้ผลผลิตที่สูงกว่าครับแล้วก็มีผลผลิตก็จะให้คุณภาพที่สูงกว่าทำให้การนำไปสกัดทำยาตอนนี้จะนิยมที่เป็น indoor มากกว่าครับ
ระยะเวลาที่การปลูกจนได้ผลผลิตนี้ใช้เวลานานไหมครับ
เราใช้เวลาการทำใบประมาณ4สัปดาห์ครับผมก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปทำดอกอีก 6-10 สัปดาห์ครับแล้วแต่สายพันธุ์
แล้วตรงนี้มีกี่ห้องครับพี่
เรามีห้องทำใบ1ห้องครับผมแล้วก็มีห้องทำดอก2ห้องครับ
เดี๋ยวพาผมไปดูห้องที่เหลือก็ได้ครับ
ทางนี้เป็นห้องทำดอกครับผมอันนี้เป็นห้องทำดอกที่เราเพิ่งเก็บเกี่ยวไปครับก็จะเห็นเหลือแต่ตอครับผม โดยห้องทำดอกเนี่ยไฟก็จะมีความเข้มข้นของแสงมากกว่า ครับแล้วเราก็จะต้องมีการให้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อ compensate กับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่ต้นไม้ใช้ไปครับผมเพราะเราปลูกในระบบปิดเมื่อ ต้นไม้ใช้อาหารในอากาศจนหมดแล้วจะไม่มีเข้ามาเติมเราก็ต้องเอาเข้ามาเติมเองครับโดยเราก็ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการเติมอาหารเข้าไป ในบรรยากาศครับผม ห้องนี้ก็เป็นห้องทำดอกเหมือนกันครับผม อันนี้เราก็เพิ่งย้ายต้นที่ทำใบอายุครบ4สัปดาห์มาครับผมโดยการทำดอกเนี่ยครับห้องที่ทำดอกเราจะเปิดไฟ12ชั่วโมงในขณะที่ห้องทำใบเราจะเปิดไฟ 16-18 ชั่วโมงครับเมื่อกัญชาเจอไฟ12ชั่วโมงเขาก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำดอกครับ จะเห็นว่าห้องทำดอกเราเนี่ยไม่ได้แบ่งเป็น2ชั้นเหมือนห้องทำใบเพราะว่าต้นกัญชาเวลาที่เข้าสู่ช่วงออกดอกแล้วความสูงของเขาจะยืดขึ้นมา1เท่าครึ่งถึง2เท่าครับต้นนี้เมื่อออกดอกพร้อมให้เราเก็บเกี่ยวแล้วก็จะสูงถึงไฟพอดีเลยครับผม
แต่ละต้นให้ผลผลิตเยอะไหมครับ
ครับตอนนี้เราไฟดวงหนึ่งเราปลูกอยู่9ต้นครับโดยที่ต้นหนึ่งเราเนี่ยเราได้100ถึง200กรัมแห้งครับผมน้ำหนักดอกแห้งโดย1ไฟตอนนี้เราปลูกได้ 1.8 กิโลถึง2กิโลดอกแห้งครับผม
ขั้นตอนต่อไปถ้าเก็บผลผลิตเนี่ยครับก็คือเป็นตากแห้งใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวมีห้องตากแห้งให้ผมดูไหมครับ
ครับผมห้องตากครับ ทางนี้จะเป็นห้องตากครับผมโดยห้องตากแห้งนี่จะเป็นห้องที่มืดสนิท แล้วก็มีอุณหภูมิไม่เราจะตั้งอุณหภูมิไว้ให้ไม่เกิน 23 องศาครับเพื่อไม่ให้เกิดการออกซิเดชันและเพื่อให้ช่อดอกสูญเสียความชื้นในเวลาที่ช้า ถ้าช่อดอกแห้งเร็วเกินไปในอุณหภูมิที่สูงเกินไป จะเกิดออกซิเดชันขึ้นครับทำให้ตัวสารที่เราสกัดออกมาเนี่ยมีความบริสุทธิ์ต่ำลงแล้วก็ถ้าแห้งเร็วเกินไปเนี่ยจะทำให้ไตรโคมเสียหายเมื่อไตรโคมเสียหายเราก็จะสูญเสียสารสำคัญในการสกัดไปครับผมเมื่อเราแขวนห้อยเสร็จเป็นเวลา2สัปดาห์ครับ เราจะย้ายเข้าไปในถังบ่มครับผม
อืม
โดยที่ถังบ่มเนี่ยจะมีการปั๊มอากาศเข้าไปวันละประมาณ15นาทีครับ ปั๊มอากาศเข้าไปข้างล่างแล้วก็ไล่ออกมาจากวาล์วข้างบนครับกระบวนการบ่มก็จะคล้ายๆกับกระบวนการตากแห้งนี่ครับโดยแต่ว่า จะเป็นการ ทำให้แห้งในเวลาที่ช้าลงไปอีกครับผมโดยที่เราจะเก็บอยู่ในถังนี้ประมาณ 2-4 สัปดาห์ครับก่อนที่เราจะนำออกมาแล้วนำมาซีล นำออกมาตัดแต่งครับ
อืม
นำออกมา ตัดแต่งเพื่อนำไปซีลสุญญากาศและเราก็จะสามารถเก็บอันนี้ไว้ได้ครับผมโดยที่ไม่มีเชื้อรา
อันนี้ก็คือเป็น เสร็จในกระบวนการปลูกแล้วก็ตากแห้งเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ที่เราบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยพร้อมส่งไปสกัดครับ